我们一起学猫叫，一起。
สวัสดีค่ะ แพล S1 นะ ฝากกดติดตามไลฟ์เพจ S1 และช่อง YouTube บอลเลสโซนให้เราด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ แพลได้มาจากกิจกรรม Play with Friends นะคะ กิจกรรมแบบโซโล่นะคะก็คือให้น้องๆนะ โดดร่มเพื่อทำการสังหารน้องๆใน map นะคะ ก็คือถ้าใครนะคะได้ที่1เนาะก็รับเงินรางวัลไปเลย 50 วอลฟรีๆจ้า เล่นยังไงให้มีรายได้มาเล่นกับพวกเราได้นะ ใน clan S1 กับ clan Redzone นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ากิจกรรมนี้จะสนุกกันแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลองรับชมกันได้เลย คนแรกนะ น้องบีท S1 นะคะ แล้วก็น้องเตย S1 ค่ะ น้องพระราม S1 โอเวอร์ทอนนะคะ คุณเลิกค่ะ พี่บอลนะคะ พี่บอลเลโซนนะ แล้วก็แฟมนะคะ แฟมบูเลโซนจ้า น้องกระปก2นะคะ แล้วก็ S1 นะคะ น้องอิง ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ S1 ขอดูน้องอิงก่อนน้องอิงใส่เสื้อแคนเนาะ ริมเลโซนค่ะ แบงค์ S1 บิ๊ก S1 ค่ะ เออร์แมน S1 มิจิค่ะ มิจิ S1 กล้องเลโซนเนาะ หอยขมนะคะ บอลเล็กเลโซนจ้า นนค่ะ นน ข้าวหอมค่ะ ข้าวหอม S1 ทีโน่นะคะ T2 ค่ะ ชาเย็นนะคะ ชานม กระปก4นะคะ อาเธอร์ แล้วก็กระปก1ค่ะ แอนเลสโซนเนาะ
Why you always in a mood? Fucking around up your brain, no. I ain't gonna tell you what to do, we're trying to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Oh my God, why you trying to test me? To turn up in the back of the jet stream. Candy cup, but she trying to arrest me. Lying to impress me, dying to forget me.
ของ S1 นะคะ
I can keep singing all my songs for you.
น้อง แบงค์นะคะเก็บสามารถเก็บไปได้ค่ะโอ้โห
Only with me goes on and on. Can't seem to figure out what's wrong with ya. Checking your temperature Like lately you're go crazy. Why you always in the mood? Fucking around up to brain no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool.
เอา หลังเข้าอีกค่ะ มาแล้ว
Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around up to brain no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules.
ก็มีว่า เนี่ย
Everything look better with a view.
สาวนะคะ
Like on Chanel,
ตอนนี้นะพระราม ไม่รู้ว่าจะ
super pretty, chillin' but she said she can tell me from heaven, but I see you
แอบ หลัง โอ โน่ โอ้โห
Try to call my phone with all that nice shit. Those seats on the back of the acid. Getting to me right now is highly likely. 'Cause I still remember the days when people like you like me. Seems like lately you're cold, go crazy. Why you always in the mood? Fucking around, not to brain no. I ain't tryna tell you what to do, I'm tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking around, not to brain no. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.
โอ้โห สุดยอด เหมือนน้องพระรามจะสังหารมากที่สุดใน As1 ด้วยนะ เอ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ
บอลไปเลย
ไม่ธรรมดาว่ะ
กูอุตส่าห์แคมป์
ก็ไม่หน่อยอะครับ
นะคะ น้องพระรามนะ ชื่อธนากรสิทธิพรนะคะ น้องจะเป็นชื่อน้องกายเนาะในเกมน้องเขาจะชื่อพระรามก็ได้แชร์วันนี้เนาะตื่นเต้นเป่าฮัลโหล
อะไรนะ
ธรรมดา
ธรรมดา
อ๋อ
ไม่คิดว่าจะได้ที่หนึ่งนะเนี่ย
ที่ไหนอะ ที่บนป้อมปะใช่ปะ
เออผมมาแล้วผมก็ไม่เท่าไหร่อะครับ
ตัวเต็งแล้ว
แล้ว
ลงแรง
รู้ปะเนี่ยว่าเราได้เพิ่มอีกตั้ง15วอ
ไอ้บอลผมอุตส่าห์แคมป์เย็ดเก้ไม่มายิง
ไม่รู้
เราคิวได้เยอะที่สุดนะ ตอนนี้เราคิวได้เยอะที่สุดก็คือ5คิวเพราะปกติอะทุกคนเขาคิวแค่4ใช่ป่ะแต่พระรามคิวได้5คนนะพระรามก็ได้เพิ่มอีก15วอเป็นทั้งหมด65วอนะคะ
ครับ
เราไปคุยกันหลังไมค์เนาะเป็นไงบ้างสนุกไหมกิจกรรมนี้ เอ้ยสนุกโอเควันนี้พี่ก็ขอจบกิจกรรมไว้เท่านี้นะคะฝากกดไลค์เพจ As1 และช่อง YouTube บอลเลสโซนให้เราด้วยนะคะเราก็จะจัดกิจกรรมขึ้นมาบ่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ถ้าชักปืนออกมาแล้วต้อง เดิมพันด้วยชีวิตนะ หมายความว่ามันไม่ได้มีไว้ขู่อย่างเดียวไงเล่า <laughs>